นี่
โอ้พี่น้องมื้อนี้ กินต้มกบเด้อครับ อ่ากินเลยครับกินเลยครับทุกคนครับ อันนี้ใส่ใบกะเพราครับกบนี่ต้องย่างก่อน ก็ ย่างไว้มื้อฝนตกมื้ออาทิตย์ที่แล้วแหละครับที่ว่าพายุเข้านั่นน่ะ อ่าขอโทษด้วยครับเด้อนี่คือต้มเป็ดกบต้มเป็นโต แม่ไข่ เราต้องแหวะไข่แหวะเอาดีมันออกก่อน แล้วก็ปาดเอาเอาขี้เอาหยังออกหมดแล้วก็ย่างไว้ ตากแดดให้แห้งย่าง แดดเดียวนะครับแดดเดียว ต้มก็ใส่ใบกะเพราคือเก่าแหละครับนี่ ที่จริงเครื่องเทศที่ใส่นี่เป็นเครื่องเทศที่ต้านไวรัสอย่างดีนะครับแต่ว่า เวลาเราตักออกจากหม้อมาเราสิบ่ บ่ตักมาหมดเราสิตักมาเฉพาะกิน อ่าซึ่ง ก็เป็นเมนูอีสานที่ คุณภาพครับแซ่บ สดเลยครับ ล่ะสดเลยปล่อยสดให้เบิ่งเด้อนี่ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยมา ลุยกันเลย แซ่บๆครับ
บ่ปิดปาก
ครับเดี๋ยวสิกินให้เบิ่งนี่ครับ ปลาโตคำใหญ่ๆ อันนี้ข่าครับข่าอ่อน นี่ครับ มีฤทธิ์ต้านไวรัสอย่างดี ครับ ไข่ครับ พี่น้องที่ บ่เคยกินแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเกลียด แต่สำหรับผมนี่แซ่บหลายครับ ต้มเป็ดกบทั้งตัว กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ